โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Tower of Fantasy กันเหมือนเดิมนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานี้เนาะทาง Official ของ Tower of Fantasy นะครับก็ได้ปล่อยวิดีโอตัวใหม่ออกมานะครับเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งใหม่นะครับเวอร์ชัน 2.0 ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ ซึ่งคลิปที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยก็มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมซึ่งมันก็มีประเด็นกันอยู่เนาะเรื่องตัวละครนะครับที่โผล่มาในคลิปนะครับผมว่าเอ๊ะเขาจะเอาเข้ามาในตู้หรือเปล่ามันจะเร็วเกินไปไหมนะครับหรือเขาแค่เอาเข้ามาเท่ๆเพื่อโปรโมทให้คนสนใจเฉยๆนะฮะอันนี้เราก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะแต่ก็ที่ค่อนข้างมั่นใจแล้วนะครับว่าจะเอาเข้ามาแน่นอนก็คือแผนที่ทะเลทรายนะครับเป็นแผนที่ใหม่ชื่อว่าวีล่าเนาะก็จะเป็นทะเลทรายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเมืองใหม่ด้วยเป็นเมืองลอยฟ้าธีม cyberpunk นะครับที่ลอยอยู่ข้างบนแผนที่ทะเลทรายเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมานั่งดูคลิปกันอีกรอบนี่แหละเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเป็นช็อตๆนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างเขาจะเอาอะไรเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจแผนที่ใหม่กันนะครับว่าไอแผนที่ทะเลทรายเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับในแต่ละจุดหรือว่า puzzle ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจกันบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆ อย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop และตอนนี้นะครับ Richman Shop มีกิจกรรมฉลองเปิดตัวบริการเติมเกม Tower of Fantasy แจกจัดหนักรางวัลใหญ่ได้ถึง 1,980 เทเนียม ใครที่อยากได้เทเนียมไปเปิดกาชาในเกมฟรีๆ สามารถไปอ่านรายละเอียดและร่วมเล่นกิจกรรมได้ที่หน้าแฟนเพจ Richman Shop เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก้าวสู่ดินแดนรกร้างอันกว้างใหญ่นะครับ นี่เลยนะที่มันเป็นประเด็นคือเปิดฉากแรกมาเนี่ยตัวละคร Lin ก็โผล่มาเลยนะครับ Lin เนี่ยเป็นตัวละครของเซิร์ฟจีนนะซึ่งเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับเอาไปจัดใส่กับทีมไหนก็ได้นะฮะลงโหมดไหนเนี่ยก็แทบจะแบบใช้ได้ทุกโหมดเลย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคือแบบมันค่อนข้างฮิตมากๆนะครับแล้วการที่เขาเอาโผล่เข้ามาในคลิปแบบนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับก็เลยแบบตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าเฮ้ยหรือเขาจะลัดคิวเอา Lin เข้ามาต่อจากฟริกหรือเปล่า หรืออาจจะเอาเข้ามาเร็วๆนี้พร้อมเวอร์ชัน 2.0 หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีบางส่วนนะครับที่คิดว่าเฮ้ยเขาแค่เอาเข้ามาเพื่อโปรโมทคลิปให้แบบมันน่าสนใจเฉยๆนะเดี๋ยวเรื่องตัวละครเนี่ยเราค่อยไปพูดถึงกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟจีนมาก่อนก็เลยแบบไม่ค่อยแม่นเรื่องตัวละครเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะอาจมาพูดถึงกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะโอเค มาดูกันต่อเลยนะฮะนี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วีร่านะครับก็คือแผนที่ใหม่เนาะเป็นทะเลทรายล้วนๆเลยนะครับ นะครับนี่เลยเป็นยานพาหนะคันใหม่นะครับแล้วก็มีบอสโลกตัวใหม่ด้วยโอเคสำหรับยานพาหนะคันนี้นะครับเอาเข้ามาแน่ๆ 100% แล้วอย่างที่เขาบอกอะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาในรูปแบบไหนเราต้องไปฟาร์มกันอีกหรือเปล่าหรือจะได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปจบผมจะพาไปดูนะ นี่นะครับเอามาขับกันเท่ๆเลยนะในแผนที่ทะเลทราย แล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งที่โผล่มานะครับก็คือน้องรูบี้นะครับผมรูบี้เนี่ยอันนี้ผมไม่แม่นนะของจีนแต่ว่าเท่าที่ไปดูมาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็นตัว core ธาตุไฟมั้งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะใครที่มีข้อมูลตรงนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับผม แต่ก็อันนี้นะครับ Lin ก็โผล่มาอีกแล้วฉากหนึ่งนะคือโผล่บ่อยเหลือเกินนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเส้นทางฉบับ Cyberpunk นะครับเริ่มต้นขึ้นแล้วใน Mirror City นะครับก็คือเมืองลอยฟ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเมือง Mirror City นะครับผมออกธีมแนว Cyberpunk เนาะ นี่นะครับอัปเดตใหม่วีล่ากำลังจะมาเร็วๆนี้โอเคครับผมก็ประมาณนั้นนะสำหรับคลิปวิดีโอที่ Official เขาปล่อยออกมานะครับเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าก็มีจุดที่น่าสนใจหลายจุดเนาะที่แน่ๆคือแผนที่ทะเลทรายวีล่ากับ Mirror City อันนี้ค่อนข้างชัวร์แล้วว่าเข้ามาแน่นอนใน 2.0 นะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวละครเนี่ยผมคิดว่าเขาแค่อาจจะเอามาโปรโมทเฉยๆนะอันนี้ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะคือผมคิดว่าเขาแค่เอามาใส่วิดีโอให้มันน่าสนใจแล้วก็โปรโมทเฉยๆแต่ว่าถ้าใครมีมุมมองที่แตกต่างแบบเฮ้ยมันอาจจะเข้ามาก็ได้เพราะว่า Global มันชอบแหกกฎไง Nemesis ยังเอามาตู้แรกเลยนะครับ Lin ก็อาจจะมาตู้ที่3ที่4อะไรอย่างนี้ก็ได้ตรงนี้ใครมีความเห็นยังไงเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับโอเคหลังจากที่เราดูคลิปจบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของ รายละเอียดของแผนที่ทะเลทรายนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ยานพาหนะด้วยเนาะส่วนเรื่องตัวละครนะครับผมตัวละครอย่างที่บอกไปว่าผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟจีนมาก่อนนะครับก็เลยไม่แม่นเรื่องตัวละครเรื่องความสามารถอะไรแบบนี้แต่ถ้าจะเอาตามความเห็นของผมนะผมคิดว่า Lin กับรูบี้เนี่ยคงไม่ได้เข้าต่อจากฟิกหรอกนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตอะ Nemesis เป็นตัว core ธาตุไฟฟ้าใช่ไหมแล้วตัวที่2ฟริกที่กำลังจะเข้าเร็วๆนี้นะครับผมเป็นตัว core ธาตุน้ำแข็งนะครับพอเขาเรียงกันมาแบบนี้ผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเอาตัว core เนี่ยมาให้มันครบทั้ง4ธาตุก่อนนะครับผมตัวต่อไปอาจจะเป็นรูบี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นโคบอลบีนะครับหรืออาจจะเป็นตัวคลาวเดียมาก่อนก็ได้เพราะว่าคลาวเดียเนี่ยเป็นตัวโจมตีกายภาพเนาะคือประมาณว่าเขาอาจจะเรียงมาให้มันครบทุกธาตุก่อนอะแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยเอาแบบพวกตัว damage ตัวเสริมอะไรเงี้ยเข้ามาทีหลังเพื่อให้เราสามารถเอาไปจัดทีมกับตัว core ที่เอาเข้ามาก่อนหน้านี้อันนี้คือในมุมมองของผมนะผมคิดว่าเขาอาจจะเอาเข้ามาแบบนี้มากกว่าส่วน Lin เนี่ยคือไม่น่าเข้ามาในเดือนหน้าหรอกนะครับแต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะแหกกฎเอาเข้ามาก่อนอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ผมคิดว่ามันเร็วเกินไปอ่ะถ้าจะเอา Lin เข้ามาเนาะซึ่งตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟจีนเนี่ยตัวแรกที่เขาเอาเข้ามาเลยคือคลาวเดียนะครับแล้วก็โคบอลบีนะ global ของเราอ่ะมันดันเอา Nemesis เข้ามาเป็นตัวแรกไงแล้วตัวที่2ก็ดันเป็นฟิกนะครับซึ่งฟิกของเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาเอาเข้ามาก็อาทิตย์ที่ 15ถึง18 ไปแล้วก็เปิดได้ประมาณเดือน 2 เดือนอ่ะถึงจะมีฟิกเข้ามานะแต่ของเราเนี่ยเอามาตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับทั้ง Nemesis ทั้งฟิกอ่ะเราก็ต้องรอดูกันต่อไปดีกว่านะครับโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูที่ยานพาหนะกันดีกว่าเมื่อกี้เราเห็นโผล่ในคลิปมาใช่ไหมหลังจากเวอร์ชัน 2.0 อัพเข้ามานะครับเรามาดูกันเนาะว่าจะมียานพาหนะคันไหนบ้างนะครับที่เขาจะเอาเข้ามาเนาะก็คันแรกนะครับที่เข้ามาแน่ๆเลยก็คือคันนี้เจอบัวนะครับไม่รู้ว่าออกเสียงว่าเจอบัวหรือเจอบัวอานะครับผมคันนี้ก็ที่เราเห็นในคลิปนั่นแหละนะครับเป็นคล้ายๆเจ็ตสกีเนาะซึ่งถามว่าเราจะได้คันนี้จากไหนนะครับก็จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะได้จากกาชาปองนะครับ คือตรงนี้ แบบเราไม่ต้องไปเสียเวลายืนฟาร์มยืน AFK อะไรกันอีกต่อไปแล้วนะครับเพื่อให้ได้คันนี้มานะเพราะว่าสามารถเปิดกาชาปองได้เลยนะครับแต่กาชาปองเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเขาจะเอาเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับตัวต่อมานะครับก็คืออูฐก็เอามาขี่เท่ๆแหละมีทะเลทรายก็ต้องมีอูฐนะครับแต่แน่นอนว่าได้จากกาชาปองเหมือนกันนะครับผมแล้วก็คันต่อมาเป็นเหมือนคันอัปเกรดของเจอบัวเนาะคันนี้เนี่ยจะแบบมีลวดลายเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็จะมีข้างหลังตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกเหมือนเป็นล้อหลังอ่ะแต่ว่าคันแรกเนี่ยมันไม่มีล้อหลังเนาะเห็นไหมไม่มีนะครับแต่คันนี้มีล้อหลังแล้วก็แบบมีลายเพิ่มเข้ามาเท่ๆนะได้จากกาชาปองเหมือนเดิมก็เท่าที่ดูเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ3คันเนาะส่วนอันอื่นเนี่ยคันนี้มอเตอร์ไซค์น้องคันนี้คือน่ารักมากนะทุกคนแต่ว่าเข้ามาใน Premium Battle Pass นะครับผมน่าจะอันรอบที่4อ่ะไม่รู้ว่าเดือนไหนนะแต่แบบน่าจะอีกนานเลยนะโอเคแล้วก็มาดูอาหารด้วยนะครับผมเพราะว่าแผนที่ใหม่มามันก็จะต้องมีวัตถุดิบใหม่เข้ามาด้วยนะครับซึ่งวัตถุดิบใหม่เข้ามาก็จะปลดล็อกเมนูอาหารใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็มาเดี๋ยวผมพาดูแค่สีม่วงก็พอเนาะเพราะว่าสีเขียวสีฟ้าเนี่ยมันเยอะเกินซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกนะครับสีม่วงนะครับที่จะเข้ามาแน่ๆนะครับนี่ก็คืออะโลเวล่าโยเกิร์ตนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบบเพิ่มเลือดเท่ากันนะถ้าเป็นเมนูอาหารประเภทเพิ่มเลือดเนาะก็จะยังเท่าเดิมแหละไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแค่แบบมีเมนูเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็น ชากุหลาบนะครับผมชากุหลาบใช้กลีบกุหลาบอันนึงนะครับแล้วก็น้ำผึ้ง2อันคล้ายๆกับบัวหิมะเลยนะครับแต่นะครับผมแต่อันนี้จะหาได้ง่ายกว่านะครับผมก็คือซุปหัวไชเท้านะครับจะสังเกตว่าใช้แค่หัวไชเท้าแค่อันเดียวนะครับผมซึ่งหัวไชเท้าเนี่ยมันไม่ได้หายากนะแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้เกิดเยอะเท่าบัวหิมะของแผนที่วอลเลนเนาะอันนั้นอ่ะมันเกิดเต็ม map เลยแต่ว่าหัวไชเท้าเนี่ยมันเกิดเป็นย่อมๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หายากเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามันแบบเกิดยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวจะได้เห็นภาพกันนะอันต่อมาก็คือขนมปังกุหลาบนะครับผมก็ใช้กลีบกุหลาบกับข้าวเนาะทำง่ายๆเลยนะครับทำง่ายๆอันนี้จะเป็นอาหารประเภทเพิ่มค่าต้านทานนะครับผมแล้วก็มี chicken noodle soup นะฮะก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับอันนี้ก็ปลดล็อกมาเหมือนกันนี่พวกนี้ปลดล็อกมาหมดเลยนะครับทั้งพวก อาหารประเภทเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ประเภทเพิ่มค่าความต้านทานนะครับแต่ว่าไอที่ยังไม่เข้าเนี่ยน่าจะเป็น2อันข้างล่างนี้นะครับเพราะว่า แตงโมอันนี้เนี่ยในแผนที่ทะเลทรายเหมือนจะไม่มีนะครับอาจจะต้องรอแผนที่ต่อๆไปอีกนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู puzzle แล้วก็พวกลูกเล่นต่างๆที่เราจะเจอในแผนที่ทะเลทรายกันดีกว่านะครับมีแบบเยอะมากๆเลยนะเราก็ดูตามภาพไปทีละอันแล้วกันนะครับว่ามีประมาณไหนบ้างมีตัวตุ่นนะครับมีเห็ดมีต้นกระบองเพชรให้เราไขปริศนานะครับแล้วก็อันนี้จะอยู่ในแผนที่มิเรเลียเนาะมี Dark Zone ด้วยนะครับในแผนที่วีล่านะจะมีพวกแร่ต่างๆนะครับมีพวกเสาซึ่งน่าจะให้เราแก้ปริศนาอะไรสักอย่างนั่นแหละนะถึงจะได้ของพวกนิวเคลียสต่างๆนะครับแล้วก็มีสังเกตว่ามีประตูสีดำๆอะไรแบบนี้ด้วยนะน่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับมี Gray Zone นะครับโซนสีเทาก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะตรงนี้แล้วก็มี Abyss นะครับก็คือพวก dungeon ต่างๆแล้วของใน dungeon เนี่ย รูปร่างหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> เราน่าจะได้แก้ปริศนากันแบบเอาให้วุ่นอ่ะน่าจะปวดหัวกันพอสมควรนะโอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแผนที่ทะเลทรายกันนะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของแผนที่วีล่านะครับทุกคนจะสังเกตว่ามันไม่ใหญ่ใช่ไหมดูเพลินๆเนี่ยแต่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนี่อันนี้คือแผนที่ปัจจุบันที่เราเล่นกันเนาะทุกคนดูประตูวาร์ปครับเดี๋ยวเริ่มที่แอตตาก่อนแอตตาเนี่ยจะสังเกตว่ามีประตูวาร์ปอยู่2 4 6 7 อันนะครับส่วนเบนเจดเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ9เสานะครับซึ่งแผนที่ผู้นี้ของเราเนี่ยมันมีเสาวาร์ปเนี่ยแต่ละจุดเนาะมันมีไม่เยอะเลยนะมีไม่ถึง10เสาด้วยซ้ำนะครับมากสุดคือเบนเจดเนี่ย9เสานะแต่นะครับผมมาดูที่แผนที่ทะเลทรายกันฮะ <laughs> คือทุกคนเห็นอะไรไหมดูเพลินๆเนี่ยมันเล็กนะแต่ประตูวาร์ปแบบมีเป็น10นะครับผมมีอยู่ทั้งหมด18เสาด้วยกันนะครับผมการที่มันมี18เสาในแผนที่เดียวเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่ามันไม่เล็กยังไงล่ะคือแบบวิ่งฟาร์มกันตาเปียกอ่ะกว่าจะสำรวจเสร็จหมดนี้นะครับมาดูที่นิวเคลียสสีทองนะครับผมนับรวมๆแล้วเนี่ยก็แบบมีประมาณ 60-70 เมตรได้นะครับสำหรับนิวเคลียสสีทองก็ตีไปว่าถ้าเราสำรวจหมดเนี่ยก็ได้การันตี1ตู้พอดีเลยนะครับผมแล้วก็นิวเคลียสสีม่วงนะครับนี่เปิดขึ้นมาลายตาทันทีเต็มเลยนะครับแบบเต็ม map อ่ะเปิด port ขึ้นมาด้วยนี่ฮะคือดูจากข้างล่างแค่นี้ก็แบบเยอะแล้วนะ ไม่รู้ว่าถ้าเราจะสำรวจให้มันแบบหมดนี้เนี่ยต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับอาจจะแบบหลายวันเลยทีเดียวเนาะฟาร์มกันจนตาเปียกตาแฉะนะครับกว่าจะหมดคือมันใหญ่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็มันจะมีลูกเล่นใหม่ด้วยก็คือ Underground Cave นะครับน่าจะเป็น ถ้ำใต้ดินหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าจะมีอยู่3จุดด้วยกันนะแล้วก็จะมีวีล่า coin ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าวีล่า coin เนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับแต่ถ้าผมเดานะอันนี้ผมเดาอาจจะเป็นคล้ายๆกล่องนะครับเป็นหีบให้เราเปิดแล้วเราจะได้เหรียญกาชานะครับเอาไปเปิด สุ่มกาชาปองยานพาหนะอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่รู้นะใครที่มีข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับหรือเคยเล่นเซิร์ฟจีนมาก่อนเนี่ยก็พิมพ์ข้อมูลบอกได้นะว่าเหรียญวีล่า coin เนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือ Mirror Coin นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญใหม่เหมือนกันก็นั่นแหละผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับแต่ก็ทีนี้เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบสำหรับการทำอาหารเมนูใหม่ๆกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเป็นหอมทะเลทรายนะครับซึ่งวัตถุดิบพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเกิดแถวแถวโอเอซิสนะฮะคือแผนที่ทะเลทรายเนี่ยมันจะมีโอเอซิสเป็นย่อมๆนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้เห็นไหม Evil plus Oasis นะครับ Salt Water Oasis เนี่ยมันจะมีเป็นจุดๆอย่างนี้แผนที่ทะเลทรายมันก็ต้องมาคู่กันกับ Oasis อยู่แล้วนะครับผมอันต่อมาก็คือแคคตัสนะครับก็คือต้นกระบองเพชรเนาะเนี่ยฮะมันเกิดเป็นย่อมๆแถวๆโอเอซิสนั่นแหละแล้วก็มีบีทรูทนะครับแล้วก็มีเมลอนนะครับ มะนาวมะนาวเนี่ยเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับเกิดหลายจุดขึ้นมาหน่อยจะได้แบบมีจุดให้ฟาร์มเยอะๆเนาะอันต่อไปก็คือพริกนะครับโอ้โห <laughs> น้อยจัดนะครับผมดูดิเกิดแค่ตรงเนี้ยเป็นกระจุกนิดเดียวเองแล้วก็กลีบกุหลาบนะครับอันนี้น่าจะค่อนข้างหายากนะเพราะว่ามันเกิดแค่นิดเดียวเองนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอย่างที่เมนูอาหารที่ผมได้ให้ดูไปก่อนหน้านี้เนาะที่แบบเอาไว้เพิ่มเลือดอะหัวไชเท้าอันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอะโลเวล่าเนี่ยอันนี้ก็เกิดเป็นย่อมๆตรงนี้นะครับแล้วก็มีผ่าเรามาเกิดตรงนี้ด้วยตรงนึงไม่รู้ว่าเขาใส่ข้อมูลผิดหรือเปล่านะทำไมน้องมาเกิดตรงนี้นะครับโอเคอันนี้ก็คือรวมๆเลยเนาะวัตถุดิบอาหารของแมปนี้เนี่ยเกิดเป็นย่อมๆแถวแถวโอเอซิสนะครับมีไม่เยอะมากแต่แบบแผนที่เนี่ยคือกว้างมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดต่างๆของแผนที่ทะเลทรายที่เราจะเจอกันเนาะก็ให้ทุกคนได้รู้ชะตากรรมของตัวเองเอาไว้ล่วงหน้านะครับว่าเราจะได้เจออะไรในอนาคตนะครับแค่เห็นก็แบบเหนื่อยแล้วอ่ะโอเคครับผมทั้งหมดก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรายละเอียดต่างๆที่จะเข้ามาในเวอร์ชัน 2.0 นะครับผมคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะทำอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ